สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวฉาววงใน วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าห้าสี่หนึ่งทับสองห้าห้า ซึ่งเป็นคดีที่มีประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะคะ เพื่อให้เราได้เข้าใจในเนื้อหาแล้วก็ประเด็นทางข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้ง ทางเราได้รับเกียรติจากคุณเยาวภา คุณกัญญารัตน์และคุณอลิสาค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะคะ จะมาร่วมกันวิเคราะห์กฎหมายแล้วก็ให้มุมมองเราในวันนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านค่ะ เป็นแขกรับเชิญพิเศษค่ะ แต่ ทุกท่านคะ เราจะมาเฉลยกันท้ายรายการค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นจะขอเรียนถามคุณเยาวภาก่อนนะคะว่า โดยสรุปแล้วคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าห้าสี่หนึ่งทับสองห้าห้าห้า เรื่องนี้เป็นมาอย่างไร และเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ได้ค่ะ
บริษัทโอเรียนเต็ลคอปเปอร์ จำกัด เป็นผู้ขายสินค้าและเป็นผู้เอาประกันภัยขายสินค้าให้กับบริษัทไต้หวันบัสเวย์ จำกัด ซึ่งเป็นผู้ซื้อ โจทก์นิติบุคคลสัญชาติอเมริกัน ได้รับทำประกันภัยทองแดงให้กับบริษัทโอเรียนเต็ล บริษัทโอเรียนเต็ลจ้างจำเลยที่หนึ่งขนส่งสินค้า ยี่สิบ ลัง จำเลยที่หนึ่งจ้างจำเลยที่สอง จำเลยที่สามเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างจำเลยที่สอง จำเลยที่สองจ้างจำเลยที่สี่ให้พนักงานขับรถไปรับสินค้าจากโรงงานของผู้ขายไปยังท่าเรือแหลมฉบัง จำเลยที่ห้าได้การได้ทำการขนส่งต่อจากจำเลยที่สี่ทำการทำสัญญาขนส่งสินค้าทางทะเลให้กับผู้ขายซึ่งเป็นผู้ส่งติดต่อจำเลยที่หกตัวแทนของจำเลยที่เจ็ดเพื่อจ้างจำเลยที่เจ็ดขนส่งสินค้าจากจำเลยที่ห้าถึงท่าเรือคีลุง ต่อมาบริษัทไต้หวันบัสเวย์พบว่าสินค้าสูญหายไป สิบเอ็ด ลัง วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โจทก์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สองล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท โจทก์ทวงถามค่าสินไหมทดแทนจำเลยที่หนึ่งถึงเจ็ด ต่อมาจำเลยทั้งเจ็ดไม่ชำระเงินแก่โจทก์ โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งเจ็ดร่วมกันชดใช้เงินพร้อมดอกเบี้ยคิดถึงวันฟ้องรวมเป็นเงิน สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้ ร้อยสามสิบจุดแปดสิบเก้า บาท กับชำระดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงิน สองล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเงินเสร็จแก่โจทก์ จำเลยที่ หนึ่งถึงเจ็ด ให้การยกฟ้องศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง พิพากษายกฟ้องค่าลือชาธรรมเนียมให้เป็นพับ ต่อมาโจทก์อุทธรณ์ต่อศาลฎีกา แผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ขอบคุณคุณเยาวภามากๆเลยนะคะ จากความเป็นมาที่คุณเยาวภาได้มาเล่าให้เราฟังนี่ คุณอภิชยาพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ
ก็พอเข้าใจมากขึ้นค่ะ แต่มีข้อสงสัยนิดหน่อยค่ะ ดิฉันอยากทราบว่าจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่จะต้องรับผิดในความสูญหายของสินค้าส่วนแรกในฐานะใดอย่างไรหรือไม่ คุณกัญญารัตน์ช่วยอธิบายในส่วนนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ผู้ขายติดต่อจำเลยที่หนึ่งเพื่อการขนส่งสินค้า จำเลยที่หนึ่งว่าจ้างจำเลยที่สองให้ขนส่ง แต่จำเลยที่สองว่าจ้างจำเลยที่สี่ขนส่งอีกต่อหนึ่ง ฟังได้ว่าจำเลยที่สองและจำเลยที่สี่ต่างรับจ้างขนส่งสินค้าในฐานะผู้ขนส่ง ส่วนจำเลยที่หนึ่งมีวัตถุประสงค์ในการประกอบกิจการขนส่งและขนถ่ายสินค้า จากพยานหลักฐานดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองขนส่งสินค้าโดยรถยนต์บรรทุกในราคาเพียง สามพันสามร้อย บาท แล้วจำเลยที่สองว่าจ้างจำเลยที่สี่ต่อในราคา สองพันแปดร้อย บาท แต่จำเลยที่หนึ่งกลับเรียกเก็บเงินค่ารถบรรทุกและคนขับจากบริษัทโอเรียนเต็ลจำกัดเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท ดังนี้จำเลยที่หนึ่งย่อมได้เงินส่วนต่างค่าขนส่งของตนเองเป็นเงิน เจ็ดร้อย บาท เมื่อจำเลยที่หนึ่งได้เงินส่วนต่างค่าขนส่งเป็นของตนเอง จึงฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่งรับจ้างขนสินค้าเพื่อบำเหน็จทางการค้าปกติของตนอันได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ส่งตามปภพมาตรา หกศูนย์แปด และจำเลยที่หนึ่งว่าจ้างขนส่งอื่น คือจำเลยที่สองและจำเลยที่สองก็ว่าจ้างจำเลยที่สี่ผู้ขนส่งอีกทอดหนึ่ง จึงเป็นกรณีที่ผู้ขนส่งมอบสินค้าให้ผู้ขนส่งอื่น จำเลยที่หนึ่ง ที่สอง และที่สี่จึงต้องรับผิดชอบร่วมกันในความสูญหายของสินค้าตามปภพมาตรา หกหนึ่งหก และมาตรา หกหนึ่งแปด ส่วนจำเลยที่สามหุ้นส่วนผู้จัดการของห้างจำเลยที่สองซึ่งเป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดก็ต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่สองด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณคุณกัญญารัตน์มากๆเลยนะคะ แล้วคุณชิดชนกมีข้อสงสัยเรื่องใดบ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ ดิฉันมีข้อสงสัยอยู่สองข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ จำเลยที่หนึ่งถึงสี่ต้องร่วมกันรับผิดจ่ายค่าสินไหมต่อโจทก์เป็นจำนวนเงินเท่าใด และต้องร่วมกันรับผิดมากกว่าราคาสินค้าที่รวมค่าประกันภัยและค่าระวางการขนส่งหรือไม่ คุณอลิสาช่วยอธิบายให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนที่โจทก์จ่ายค่าสินไหมทดแทนตามสัญญาประกันภัยไปร้อยละสิบของราคาสินค้านั้นนะคะ เป็นความผูกพันตามสัญญาประกันภัยที่บังคับกันได้ระหว่างคู่สัญญาและผู้รับประโยชน์เท่านั้นค่ะ แต่จำเลยที่หนึ่งถึงที่สี่เป็นผู้ที่ต้องรับรับผิดตามสัญญาของขนส่ง ไม่ต้องผูกพันตามประกัน ตามสัญญาประกันภัย ทั้งโจทก์ไม่ได้นำสืบพยานหลักฐานแสดงให้เห็นว่าการสูญหายของสินค้าทำให้ผู้ส่งของหรือผู้รับตราส่งต้องเสียหายมากกว่าราคาที่รวมค่าประกันภัยและค่าระวางการขนส่งแต่อย่างใดค่ะ พิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งถึงที่สี่ร่วมกันชำระเงินแก่โจทก์เป็นจำนวน สี่แสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเก้าจุดหกศูนย์ บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวค่ะ นับแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกว่าจะจนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นแก่โจทก์ค่ะ
อ๋อ สรุปแล้วจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่นี่ก็ต้องรับผิดอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจำเลยที่ห้าถึงเจ็ดจะต้องรับผิดในความสูญหายของสินค้าส่วนที่สองในฐานะใดอย่างไรหรือว่าต้องรับผิดหรือไม่คะ
ค่ะจำเลยที่ห้ารับขนสินค้าให้กับบริษัทโอเรียนเต็ลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ส่งของโดยว่าจ้างจำเลยที่เจ็ดผ่านจำเลยที่หกที่เป็นตัวแทนของจำเลยที่เจ็ดค่ะจำเลยที่ห้าออกใบตราส่งและประทับชื่อจำเลยที่ห้าในฐานะผู้ขนส่ง ทั้งได้ความว่าจำเลยที่เจ็ดออกใบรับขนของระบุว่าจำเลยที่ห้าเป็นผู้ส่งของ โดยให้ตัวแทนจำเลยที่ห้า รับสินค้าเพื่อส่งมอบให้ผู้รับตราส่งอันเป็นการทำหน้าที่ของผู้ขนส่ง ตามสัญญารับขนของทางทะเลทุกประการค่ะ จึงฟังได้ว่าจำเลยที่ห้าเป็นผู้ขนส่งโดยมีจำเลยที่เจ็ดเป็นผู้ขนส่งอื่นค่ะดังนั้นนะคะเมื่อเหตุแห่งความสูญเสียของสินค้าที่เกิดขึ้นในระหว่างสินค้าอยู่ในความดูแลของจำเลยที่เจ็ดที่เป็นผู้ขนส่งอื่นค่ะจำเลยที่ห้าและจำเลยที่เจ็ดย่อมร่วมกันผิดในความสูญเสียของสินค้าดังกล่าวตามพรบการรับขนของทางทะเลค่ะ ตามมาตรา สามเก้า สี่สาม สี่สี่ และ สี่ห้า ค่ะ สำหรับจำเลยที่หกนะคะแม้ว่าเป็นตัวแทนของจำเลยที่เจ็ดค่ะแต่จำเลยที่หกไม่ได้ทำสัญญาขนส่งแทนจำเลยที่เจ็ดจึงไม่ต้องรับผิดตามปปภมาตรา แปดร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ
ขอบคุณคุณอลิสามากๆเลยนะคะที่มาช่วยอธิบายในข้อสงสัยให้เราได้เข้าใจค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณอลิสาค่ะ ทางเราขอขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสามท่านมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงต่อไปนะคะ เราจะมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ จะเป็นใครนั้นไปดูค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ แล้วตอนนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราได้มาถึงรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญคุณรจนาค่ะ คุณรจนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณรจนามาพอดีเลยค่ะ พอดีดิฉันมีข้อสงสัยจากที่คุณอลิสาได้อธิบายไปณเบื้องต้นนะคะ โดยสรุปแล้วจำเลยที่ห้าและเจ็ดนะคะจะต้องร่วมรับผิดจ่ายค่าสินไหมทดแทนต่อโจทก์เป็นเงินจำนวนเท่าใด และได้รับประโยชน์จากจำนวนจำกัดความรับผิดตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา หกสิบ หรือไม่ อย่างไรคะคุณรจนา
จากคำถามที่คุณอภิชยาถามมานะคะ ความรับผิดชอบตามพรบการรับขนของทางทะเล พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตราที่ สามสิบเก้า ต้องอยู่ภายใต้บังคับมาตรา ห้าสิบแปด เว้นแต่จะเป็นกรณีตามมาตรา หกสิบหนึ่ง ถึง สี่ คดีนี้เป็นกรณีตามมาตรา หกสิบหนึ่ง ซึ่งผู้ขนส่งไม่อาจจำกัดความรับผิดตามมาตรา ห้าสิบแปด ได้ เมื่อการสูญหายเกิดขึ้นจากการที่ผู้ส่งหรือตัวแทนหรือลูกจ้างของขนส่งกระทำหรืองดเว้นกระทำการโดยมีเจตนาที่จะทำให้เกิดการสูญหาย หรือโดยละเลยหรือไม่เอาใจใส่ ทั้งที่รู้ว่าการสูญหายนั้นอาจเกิดขึ้นได้ แต่ตามพยานหลักฐานของโจทก์ไม่ปรากฏจำเลยที่ ห้า หรือ เจ็ด หรือตัวแทนหรือลูกจ้างของจำเลยที่ ห้า หรือ เจ็ด เป็นผู้ลักเอาสินค้าที่สูญหายไป หรือจำเลยที่ ห้า หรือ เจ็ด หรือตัวแทนลูกจ้างกระทำการหรืองดเว้น กระทำการอย่างใดที่มีเจตนาที่เกิดจากการสูญหาย หรือมีพฤติกรรมอย่างหนึ่ง อย่างใดที่ถือว่าจำเลยที่ ห้า หรือ เจ็ด ละเลยไม่เอาใจใส่ทั้งที่รู้ว่าการสูญหายจะเกิดขึ้นแต่อย่างใด จึงฟังไม่ได้ว่ามีกรณีตามมาตราที่ หกสิบหนึ่ง ที่ทำให้จำเลยที่ ห้า และ เจ็ด ต้องรับผิดโดยจำกัดความรับผิด จำเลยที่ ห้า และ เจ็ด ย่อมรับผิดเพียงจำนวนจำกัดตามมาตรา ห้าสิบแปด พิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่ ห้า และ เจ็ด ร่วมกันชำระเงินแก้โจทก์จำนวน สองแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่หก บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าวนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกว่าจะชำระเสร็จสิ้นแก่โจทก์ และจำเลยที่ หนึ่ง ถึง สี่ และจำเลยที่ ห้า กับ เจ็ด ร่วมกันใช้ ราชธรรมเนียม ทั้งสองศาลแทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความทั้งสองศาลรวม สามหมื่น บาท ส่วนค่าฤชธรรมเนียมทั้งสองศาลระหว่างโจทก์ กับจำเลยหกให้เป็นพัก นอกจากที่แก้คงให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางค่ะ พอฟังถึงช่วงนี้แล้วคุณอภิชยาพอที่จะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะคุณรจนา ขอขอบคุณคุณรจนามากนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่ท่านนะคะ ที่ได้มาอธิบายความรู้และประเด็นที่เราสงสัยกันในวันนี้ให้เราได้เข้าใจนะคะ และวันนี้รายการข่าวฉาววงในต้องคงลาทุกคนแล้ว
ไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ